สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิมีแนวทางที่ดีๆเนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้องอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นแรงใจให้ทางแอดเนาะค่ะเพื่อที่สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะแอดก็สิมีแนวทางมา เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเมื่อวานเนาะค่ะแอดก็ไป ถ่ายทำอยู่ที่วัดพระ ธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะก็ได้แนวทางที่ดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเมื่อวานนี่ก็ไปหลาย ที่เนาะค่ะพี่น้องไปถ่ายทำเพื่อที่สิหาแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะเมื่อวานนี่ก็ของน้องแฟดเนาะค่ะพี่น้องค่ะน้องแฟดเนาะค่ะแล้วก็ พระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองแล้วก็อีกหลายๆที่เนาะค่ะที่แอดได้ไปถ่ายทำมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็สิมีแนวทางของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะที่กำลัง ทางวัดพระธุดงค์เนาะค่ะกำลังสร้างห้องน้ำเนาะค่ะ ห้องน้ำก็ ยังขาดอีกหลายนั่นเนาะค่ะแล้วก็กุฏิอีกเนาะค่ะแอดก็เลยเอา บุญมาฝากยังพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะที่อยากร่วมทำบุญสร้างกุฏิหรือสร้างห้องน้ำที่ทางวัดพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะพี่น้องก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะพี่น้องหรือโทรหาทางพระธุดงค์โดยตรงก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะแอดก็สิมีแนวทางที่ดีๆของพระธุดงค์เนาะค่ะได้เน้นได้ย้ำเนาะค่ะพระธุดงค์กับฝันดีเนาะค่ะพี่น้อง ฝันดีเราก็ได้เน้นให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เน้นให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องมาว่านี่แอดได้เข้าไปถ่ายทำมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ สำก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะว่าสำนักใดดีสำนักไหนพิจารณาเหมาะ กับชอบ ตัวแนวทางที่แอดเอาลงให้ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็จับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ หรือสิเป็นทางพระ เขมรลึกลับเนาะค่ะพี่น้องก็ได้เน้นมาคือกันเนาะค่ะพี่น้องที่แอดได้เอาถ่ายทำฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี หรือสิเป็นน้องแฝดหรือสิเป็นแม่คู่ล่างทรงปูดำเนาะค่ะที่แอดได้ไปถ่ายทำมาเนาะค่ะมือนี้แอดก็สิไปหลายที่เนาะค่ะไปเซียนจอยสายทหารเนาะค่ะแม่นางล้านเปอร์เซ็นต์ พ่อน้อยหลักสิบเนาะค่ะพี่น้องก็สิไปหลายๆหม่องล่ะค่ะพี่น้องหรือว่าสิดงนาเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปหลายๆที่เพื่อที่สิหาแนวทางที่ดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะก็ มีหลายหมองเนาะค่ะที่แอดไว้ได้ไปถ่ายทำมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องมักชอบ สำนักใดเนาะค่ะก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เอามาพิจารณาเบิ่งว่า สำนักใดที่มันมาตรงกันเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เอานำเสนอ แอดก็บ่ได้ว่า ว่าสำนักนั้นดีสำนักนี้ดีสำนักนี้ต้อง ตัวนี้จังซี่เนาะค่ะแอดก็เอามาเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องก่อนจะลงทุนเนาะค่ะเงินก็หายากเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละค่ะเนาะค่ะนี่ก็ตัวเป็นตัวแนวทางที่ทางพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองได้เน้นให้เนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้เอามาฝาก พี่น้องก่อนจะออกไปทำงานหรือว่าไปถ่ายคลิปเนาะค่ะพี่น้องหลายๆแห่งเนาะค่ะเพราะว่าฝนสิตกหรือแดดสิฮ้อนเนาะค่ะแอดกับไปติดตามมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องก็คงจะใกล้ถึงวันแล้วเนาะค่ะเหลืออีก สองสาม วันเนาะค่ะก็จะถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมแล้วเนาะค่ะก็ไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะแอดกันแนะนำให้เล่น ลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องไปจับเสี่ยงไว้เด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะก็เป็น แนวทางของพระธุดงค์นะคะพี่น้องพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเด้อค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่ค่ะหรือว่ามันกลับไปจังไดเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองก็เน้นให้เนาะค่ะพี่น้องศูนย์ห้าเก้า ศูนย์หกเก้าเนาะค่ะสองตัวเนาะค่ะก็ให้เป็นห้าเก้ากับห้าหกนะคะพี่น้องตัวเน้นแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ค่ะ นี่เนาะค่ะที่ว่าพระธุดงค์ ได้ ให้ แล้วเนาะค่ะเมื่อวานที่แอดได้เข้าไปเนาะค่ะ ค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ จับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ ทางวัดพระธุดงค์ก็ได้สร้างห้องน้ำเนาะค่ะแล้วก็จะสร้างกุฏิเนาะค่ะพี่น้องแอดก็บอกบุญมายังพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะและเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ร่วมทำบุญเนาะค่ะพี่น้องสร้างกุฏิหรือสร้างห้องน้ำเนาะค่ะกับทางวัด พระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะที่แอดได้เข้าไปเมื่อวานนี้เนาะค่ะ ค่ะปู่ก็ได้เน้นให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้องผู้ละใบสองใบเนาะค่ะเพื่อที่สิเป็นแนวทางที่เด็ดๆดีๆเผื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะของพระธุดงค์ก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้ไปถ่ายทำลงคลิปฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ก็คงสิได้เห็นกันหลายๆคนเนาะค่ะพี่น้องหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาใหม่เนาะค่ะกับที่เขามาแล้ว หรือว่าเขามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้กด ซับสไครบ์ ไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆเนาะค่ะ ที่แอดได้ไปถ่ายทำมาเนาะค่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาด ตัวเด็ดตัวดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะก็เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เอามานำเสนอเนาะค่ะพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองก็ให้มาเป็นแนวทางไม่ใช่ว่าจะเน้นว่าให้ออกตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ค่ะ ก็ เป็นที่ว่าพระธุดงค์เนาะค่ะได้เน้นให้แล้วแอดก็ได้ไปเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ จับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะหวยมันก็มีเขามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็คงบ่ว่ากันเนาะค่ะ แอดก็ไปหามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะค่ะ ที่อยากมีโชคมีชัยหรือว่าอยากร่วมทำบุญเนาะค่ะพี่น้องกับทางวัดพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเด้อค่ะแอดก็ได้ย้ำให้อีกแล้วเนาะค่ะเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะร่วมทำห้องน้ำเนาะค่ะพี่น้องหรือว่าสร้างกุฏิเนาะค่ะพี่น้องกุฏิก็ยังขาดอีกหลายหลังเนาะค่ะพี่น้องแอดก็บอก เอาบุญมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวแอดจะขึ้นตัวแนวทางอีกรอบนึงเนาะค่ะของพระธุดงค์ ศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะก็ได้เน้น สามตัวเนาะค่ะพี่น้องเป็นศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกเก้าเนาะค่ะ สองตัวเนาะค่ะพระธุดงค์ได้เน้นให้ห้าเก้าเนาะค่ะกับห้าหกนะคะพี่น้องได้เน้นมานี่แหละค่ะ แอดก็ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลย ของพระธุดงค์เนาะค่ะของพระธุดงค์เนาะค่ะเห็นกันบ่พี่น้อง ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ จับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะผู้ละใบสองใบเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เพื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะ ค่ะก็หลายๆสำนักเนาะค่ะที่แอดได้ไปถ่ายทำมาฝากตอนพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะแอดก็ได้พูดย้ำไปอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องแอดก็จะถ่ายนี่เนาะค่ะแอดก็จะได้ย้ำให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะกับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องหวยมันก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วมักชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะและเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเพื่อที่สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะขอขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะร่ำร่ำรวยๆเนาะค่ะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาที่ดังใจคิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ